สืบนครบาลหรือว่า IDMB นะครับได้มีการเปิดปฏิบัติการที่มีชื่อว่าทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 รายนะครับเขาได้มีการเปิดบริษัทวัสดุก่อสร้างบังหน้าแต่ว่ามีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้เข้าไปเล่นเกมวงล้อนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับโทรศัพท์มือถือ iPhone 16 นั่นเองครับปรากฏว่าเขาได้มีการหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปนะครับซึ่งก็หลอกข้อมูลประชาชนกว่า
อืม
88,000 รายเฉียดเฉียดแสนรายเลยทีเดียวนะครับงานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงทุนเหมารถเมล์ขสมก.เปิดปฏิบัติการลุยแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันเลยทีเดียวครับ
ครับ
ติดตามภาพกันหน่อยนะครับเรื่องนี้นำโดยนะครับสองท่านนั่นก็คือพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเช่นเดียวกัน
ครับ
ผมย้ำอีกครั้งนะครับท่านนะครับนพสินแล้วก็ท่านธีรเดชโดยเฉพาะท่านธีรเดชเนี่ยขยับตำแหน่งจากผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบชน.จากผู้การจ๋อขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือรองผบชน.อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านธีรเดชเนี่ยท่านก็ย้ำนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็จะทำเพื่อสังคมและพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนั่นเองครับนี่เป็นภาพปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่นำกำลังตำรวจชุด
อืม ครับ อืม
PCT ร่วมกับสืบนครบาล IDMB และกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 เข้าตรวจค้นภายในบริษัทที่มีชื่อว่าลัคคิงจำกัดตั้งอยู่บนชั้นที่ 8 ของอาคารแห่งหนึ่งริมถนนรัชดาภิเษกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะต้องทุบประตูนะครับแล้วก็พังกระจกเข้าไปกันเลยทีเดียวครับ โดยพลตำรวจตรีนพสินท่านกล่าวนะครับว่าการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากการขยายผลจับกุม2 บิ๊กบอสชาวจีนเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริเวณหน้าหมู่บ้านหรูแขวงจันเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับ จากการสืบสวนพบว่าบริษัทแห่งนี้เป็นของบอสชาวจีน
อืม
2 รายซึ่งได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเกี่ยวกับการขายวัสดุก่อสร้างแต่ว่าจดได้เพียงแค่ 3 เดือนนะครับโดยบริษัทแห่งนี้ก็จะมี 2 บอสดังกล่าวเดินทางมาประชุมเพื่อวางแผนหลอกลวงประชาชนด้วยการออกอุบายเล่นเกมวงล้อโดยผู้ที่ชนะก็จะได้รับรางวัลใหญ่เป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone 16 นั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องติดต่อเล่นเกมผ่านช่องทางไลฟ์สดในแอปพลิเคชัน TikTok โดยเสียค่าเข้าเล่นเกมครั้งละประมาณ100 บาททีนี้เมื่อถูกรางวัลนะครับทางพนักงานก็จะมีการติดต่อกลับไป โดยมีสคริปต์ที่ใช้ในการพูดคุยกับลูกค้าเพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม
หลังจากนั้นเขาก็จะขอข้อมูลส่วนบุคคล รวมไปถึงเลขหลังบัตรประชาชน
ครับ
เนี่ยฮะอันตรายถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเลขบัตรประชาชน โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนในการรับรางวัล โดยมีข้อมูลรั่วไหลกว่า 88,000 รายชื่อ ในห้วงเวลาเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น เบื้องต้นพบผู้เสียหายในระบบจำนวน 85 ราย ความเสียหาย 55 ล้านบาท ตามยึดทรัพย์ได้จำนวน 84 ล้านบาท และก็อยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อเฉลี่ยทรัพย์สินคืนให้กับผู้เสียหายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะชื่อบริษัทชัดเจนนะครับ
อืม
ก็คือเมื่อสักครู่นี้
ครับ
Luck King
ลักกิ้ง
แต่ว่านะครับคือเบื้องหน้าเนี่ยอย่างที่บอกเลยมีการเปิดเป็นบริษัทเกี่ยวกับขายวัสดุก่อสร้างแต่ปรากฏว่าโอ้โหมาเล่นเกมนะครับเป็น่เกมวงล้อลุ้นรับโทรศัพท์มือถือ
ครับ ใช
iPhone คือมันค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามเลยนะครับแต่ว่าเป้าหมายของเขาเชื่อว่าก็คงจะเปิดบริษัทบังหน้าขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกลวงพี่น้องประชาชนครับ
อืม ครับ คือหลอกซ้ำหลอกซ้อนนะคุณอั้นเพราะว่าปกติแล้วผมจะเห็นบ่อยมากในไลฟ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้าหรือว่าแอปสีดำอย่าง TikTok นี่แหละคุณผู้ชมครับก็เขาจะมีการบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยลงเงินเข้าไปจำได้ไหมฮะสมมุติว่ามีวงล้อทั้งหมด10วงอ่ะคุณลงวงละ 1,000 บาทแล้วคุณก็ลุ้นว่าจะไปได้ iPhone หรือเปล่าปรากฏว่าในนั้นเนี่ยอาจจะมีหน้าม้าด้วยหรืออาจจะไม่มีหน้าม้าด้วยก็แล้วแต่ปรากฏว่าคุณเสียเงินแล้วเนี่ย iPhone ไม่ได้ไม่เท่าไหร่ข้อมูลส่วนบุคคลคุณก็หลุดไปด้วยเพราะว่าต้องลงทะเบียนกับเขาอีกโอ้โหได้กับได้เลยแต่แอบสงสัยเหมือนกันคุณอั้นพนักงานส่วนใหญ่ผมเห็นหน้าค่าตาเมื่อสักครู่นี้นะครับในกล้องวงจรปิดเหมือนเป็นคนไทยอ่ะคือรู้ทั้งรู้ว่าหลอกคนไทยข่าวก็ออกโครมๆขนาดนี้ก็ยังทำกันลงนะอืม
ฮะ แล้วก็ยึดของกลางเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเกมวงล้อนะครับคือเขามีการไลฟ์สดใช่ไหมครับแล้วก็ตัววงล้อเนี่ยลักษณะคล้ายๆเป็นแมนนวลก็คือใช้มือในการหมุนนะครับไม่ได้แบบว่าใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ AI ใดๆทั้งสิ้นนี่นะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาร่วมเล่นเกมนั่นเองครับหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการขยายผลต่อว่าในจำนวน
ครับ อืม ครับ
88,000 รายชื่อนั้นถูกนำไปใช้ในการกระทำความผิดแล้วหรือไม่นะครับรวมถึงเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่รวมทั้งก็จะมีการตรวจสอบว่าเป็นบริษัทที่เชื่อมโยงกับแก๊งโอริโอด้วยหรือไม่เนื่องจากมีการรับสารภาพกับตำรวจว่านะครับมีการซื้อข้อมูลมาจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเพื่อใช้ในการประกาศไล่เช็คบิลคู่อรินะครับนอกเกม 5M นั่นเองครับ
อืม
ขณะที่พลตำรวจตรีธีรเดชนะครับท่านเปิดเผยว่าการตรวจค้นและจับกุมดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบนครบาลร่วมกับชุด PCT และสน.สุทธิสารก็คือตำรวจในท้องที่
ครับ
ได้มีการสนธิกำลังนั่งรถเมล์ขสมก.เปิดปฏิบัติการดังกล่าวครับทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยนั่งรถเมล์มาจากศูนย์สืบนครบาลมาที่บริษัทแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนรัชดาภิเษกและเมื่อมาถึงนะครับก็ได้เข้าจู่โจมทันทีโดยสามารถจับกุมพนักงานคนไทยได้กว่า
อืม
10 รายแต่มีบางส่วนสามารถหลบหนีไปได้ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเราได้เห็นภาพการผนึกความร่วมมือกันของนะครับสองรองผบชน.นะครับทั้งท่านนพสินแล้วก็ท่านธีรเดชโอ้โหปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ถือว่า
อืม ครับ อืม
สำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนั่นเองครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมมาจับกุมเนี่ยเป็นพนักงานคนไทยกว่า10รายจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเอาจริงๆมันก็รู้ทั้งรู้เนี่ยแล้วก็จากสถิติคุณผู้ชมครับเมื่อวันก่อนนะครับผู้การอัดเองแกบอกว่าเนี่ยมีคนสมัครใจน้อยมากแต่เนี่ยอย่างกรณีเนี่ยมันก็เห็นกันอยู่ว่าเขาก็ทำงานกันสบายมากคุณผู้ชมไม่มีภาพเหมือนแบบโดนบังคับขู่เข็นอะไรกันมาเลยมีการแบบคลุมผ้าบนเก้าอี้มีผ้าห่มมีอาหารการกินอยู่บนโต๊ะคือค่อนข้างพร้อมเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เหมือนออฟฟิศดีๆออฟฟิศหนึ่งเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับอ่ะก็ว่าไปตามนั้นโดนจับกุมเรียบร้อยแล้ว10คนครับ
ครับ
ให้กับผมพร้อมด้วยท่านรองธีรเดชนะครับได้มารายงานผล การขยายผลการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับก็คือสืบเนื่องจากนโยบายของท่านผู้บัญชาการแห่งชาตินะครับซึ่งได้ท่านให้นโยบายอย่างเร่งรัดนะครับเรื่องการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดอาชญากรรมออนไลน์นะครับแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำหากินโดยไม่ชอบนะครับหรือประกอบธุรกิจที่ไม่ชอบนะครับรวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีปัญหาอยู่สืบเนื่องในปัจจุบันนะครับซึ่งในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางชุดของท่านรองธีรเดชนะครับได้รับมอบอำนาจนะครับได้สั่งการจากท่านจเรตำรวจแห่งชาตินะครับให้ทำการ สืบค้นจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ตัว2บอสใหญ่ไปนะครับซึ่งจากการขยายผลจากจุดที่จับกุมวันที่ 5 กุมภาพันธ์ก็ทำการสืบทราบว่า จุดนี้นะครับเป็นแหล่งที่ทางชุด2บอสนั้นนะครับได้ทำการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดยการออกอุบายนะครับหลอกลวงรวมถึงการให้ได้มาซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประชาชนของพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยการตั้งบริษัทที่นี่นะครับมีพนักงานอยู่ในออฟฟิศนี้นะครับและหลอกให้เล่นนี่ครับคือวงล้อนะครับเสร็จแล้วก็จะต้องมีผู้ที่ถูกรางวัลเมื่อถูกรางวัลปั๊บนะครับเจ้าหน้าที่ตัวคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับก็จะขอข้อมูล นะครับบัตรประชาชนที่อยู่นะครับหลังบัตรเบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งส่วนนี้เขาก็ได้ข้อมูลจากพี่น้องประชาชนซึ่งถูกหลอกให้เล่นนะครับนี่ครับวงล้อการพนันนี่แหละว่าง่ายๆเลยเสร็จแล้วข้อมูลดังกล่าวนั้นก็ตกอยู่ในมือของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็นำไปใช้ในทางที่ผิดและในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนซึ่งรายละเอียดนะครับขอให้ ทางท่านรองธีรเดชอธิบายนะครับหลักฐานที่ตรวจค้นพบนะครับ
สองบอสที่เราจับไปเมื่อก่อนหน้านี้ในพื้นที่ของสน.หัวหมาก เราก็พบว่าเขาเป็น เจ้าของธุรกิจณที่แห่งนี้ที่เราเข้ามาตรวจค้นนะครับโดยเปิดเป็นรูปบริษัทชื่อรักคิง โดยใช้คนไทยเป็นนอมินีนะครับนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ทางบริษัทต่างๆวิธีการของเขาก็คือจะมีการยิง แอปไปใน TikTok หรือข้อมูลต่างๆอย่างที่ท่านรองนพสินโชว์นะครับโดย คนที่จะเล่นเกมจะเสียเงิน100 บาทแล้วเข้าไปเล่นเกมผู้ชนะจะได้ iPhone 16 ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เมื่อเราเข้าไปเล่นปุ๊บก็จะขอข้อมูลส่วนตัวนี่แหละครับประเด็นสำคัญ การที่เขาต้องการข้อมูลส่วนตัวเพื่อนำไปใช้ในการหลอกลวงวันนี้เราตรวจสอบจากภาพวงจรปิดย้อนหลังชัดเจนว่าเขาสองคนมานั่งประชุมณออฟฟิศแห่งนี้โดยมีทั้งคนจีนแล้วก็คนไทยของเราด้วยกันเอง วันนี้มีสคริปต์ในการโทรในการหลอกอย่างเช่นเขาจะเขียนเลยว่าห้ามพูดว่าถ้าใครพูดว่าเราเป็นมิจฉาชีพในบริษัทนี้เขาไล่ออกทันที นะครับก็วันนี้ เราตามยึดทรัพย์ได้84 ล้านครับ84 ล้านแล้ววันนี้เราเจอผู้เสียหายทั้งหมด85 รายแล้ว ทั่วประเทศนะครับมูลค่าความเสียหายณตอนนี้ที่เราตรวจสอบเจอมูลค่า55 ล้านบาทนะครับก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการที่เราจะ เฉลี่ยทรัพย์คืนผู้เสียหายในเบื้องต้นแต่ก็จะมีการขยายผลต่อครับ
พนักงานนี่เป็นคนไทยป่ะหรือว่า
มีเป็นคนไทยครับ เราตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ตรวจสอบยึดได้เนี่ย จะตรวจสอบขยายผลต่อไปนะครับเพราะเชื่อว่าเขาย้ายจากแหล่งนี้ไปเนี่ยนะครับก็น่าจะมีแหล่งอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับตอนนี้ผมแจ้งทั้ง88โรงพักนะครับกองสืบนะครับร่วมกันขยายผลเกี่ยวกับแก๊งข้อมูลชาวต่างชาติซึ่งท่านผบ.ตร.ได้มีคำสั่งเมื่อวานนะครับให้ทุกโรงพักในส่วนของนครบาลและภาค 1-9 ในการตรวจสอบข้อมูลทำข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับบุคคลต่างด้าวที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะครับประกอบอาชีพที่ไม่ถูกต้องไม่สุจริตนะครับรวมถึงนะครับคนต่างด้าวที่อยู่เกินนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดนะครับก็มอบให้ทั้งโรงพักนะครับในส่วนของกองสืบนะครับช่วยกันขยายผลนะครับ
คือในเบื้องต้นเนี่ยครับเราตรวจสอบจากผู้เสียหายที่เราจะพบก็คือต้องไปแจ้งความออนไลน์ที่ 1441 หรือ thaipoliceonline.com นะครับ ท่านที่ไปแจ้งก็จะมีเลขเคส ID แล้วก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการกระทำความผิด วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกับ ศูนย์ PCT แล้วก็สอท.ก็จึงเจอข้อมูลในถังตรงนี้จึงรู้ว่า มาจากเคส2บอส ที่กระทำความผิดตามนี้ครับ 55 ล้านบาทณตอนนี้นะครับ วันนี้เราเข้าค้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะหลบหนีไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าบอส2คนเราจับได้ แล้วข้อมูลที่เจ้าหน้าที่กำลังทำพร้อมกับกล้องวงจรปิด ผมเชื่อว่าจากการขยายผลเนี่ย น่าจะเจอ ทรัพย์ที่เขาเอาไปจากคนไทยด้วยกันอีกจำนวนมากครับ ที่เราค้นเจอณปัจจุบันนะครับ เพราะ
80,000หรือ8,000
80,000
ใช่ครับ
88,000 ครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าการที่เราเข้าไปเล่นเกมกับเขา ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามวันนี้เราเห็นวิธีการเล่นเกม คนผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อก็ อยากจะได้รางวัล
เนี่ยรางวัลเนี่ยสมมติว่า
ครับพี่นพ
นั่งคุยกันไปเราสมัครเป็นสมาชิกเสร็จปั๊บก็มันก็หยิบลูกขึ้นมาเนี่ยว่าคุณได้รางวัลอะไรก็เหมือนชิงโชคธรรมดาลงสมัครใช้จ่ายตังค์แล้วนี่ได้เห็นไหมได้รางวัลได้ไปผมพอได้ไปผมปั๊บลูกค้าคืออะไรก็ต้องแจ้งชื่อสกุลบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เขาก็ได้ฐานข้อมูลนี้กลับมานะครับเพื่อใช้งานต่อในการเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง พี่น้องประชาชนที่แจ้งชื่อสกุลนี้ไปเนี่ย
เป็นรูปแบบไลฟ์สด
ใช่รูปแบบไลฟ์สดด้วยเนี่ยเหมือนกับถ่ายทอดสดเนี่ยเล่นไลฟ์สดอ่ะว่ากันง่ายๆอันนี้ฮะ
แล้วเขามีเพจของเขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ผ่านเพจเขาใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
เป็นการชักชวน
มันเลยมีการเตือนว่าถ้าเกิดมีการพูดเกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพเพราะว่าแอปพลิเคชันถ้าเกิดคำพูดที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับเห็นไหมเหมือนที่เป็นกฎของแอปพลิเคชันอ่ะถ้าพูดไม่เหมาะสมปั๊บเนี่ยมันก็จะถูกบล็อกนะครับเพจนี้ก็ต้องปลิวไปถูกไหมฮะนี่ไง เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็มีกฎของที่พนักงานต้องรับทราบและปฏิบัติการตามกฎของที่เขาวางไว้นะครับซึ่ง2บอสเนี่ยก็มาที่นี่จริงๆกล้องยังปิดจับภาพชัดเจนนะครับแต่พอเมื่อทางชุดท่านรองธีรเดชจับได้วันที่5 กุมภาพันธ์ มันก็ต้องสลายตัวตามปกติก็คือหลบหนีต่อก็เนี่ยตรงส่วนนี้คือกำลังขยายผลต่อว่าต้องมีบุคคลรับผิดชอบต่ออีกนะครับก่อนจะหลบหนีกันเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังไล่ติดตามกันอยู่
เราเจอเซิร์ฟเวอร์ไหมครับหรือว่าตัวที่เป็น
เจอเรียบร้อยครับ
คือต้องบอกว่าบริษัทนี้ข้อสังเกตที่คนให้ความเชื่อมั่น เพราะเขาจดทะเบียนบริษัทถูกต้อง ใช้ชื่อบริษัทลัคคิงเลย และมีกรรมการจดทะเบียน3ท่านซึ่งเรามีข้อมูลแต่ขออนุญาตในการขยายผลต่อซึ่งเป็นคนไทยนะครับแต่จากการสืบสวนเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของตัวจริงไม่ใช่คนไทยคนไทยที่ไปจดทะเบียนเนี่ยเป็นแค่ตัวแทน แต่คนที่เป็นเจ้าของตัวจริงคือ2บอสคนจีนที่จับไปก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าเราพบว่าเวลาการจ่ายเงินให้กับพนักงานเนี่ยจะเป็น2บอสชาวจีนที่จับไปก่อนหน้านี้ครับ ก็ขอเวลาตำรวจทำงานสักระยะว่าวันนี้เราเพิ่งมาถึง ตรงจุดนี้นะเพิ่งมาถึงตรงจุดนี้ต้องบอกว่า เหมือนทลายรังปลวกเลยเพราะว่ามันอยู่ย่านกลางใจเมืองแล้วตึกที่เรายืนอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกไงฮะเป็นตึกสูงแล้วก็คนมีฐานะหรือ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้ามาได้ง่าย ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะขอขอบคุณทางเจ้าของสถานที่ที่ให้ความร่วมมือนะครับ และเชื่อว่าตำรวจมีทิศทางที่จะไปต่อครับ
บริษัทนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
3 เดือน
3 เดือน
ใช่ อยู่ระหว่างตำรวจตรวจสอบครับ
3 เดือนเนี่ยในส่วนของพนักงานมีทั้งหมดกี่คน
ในเบื้องต้นเราเพิ่งเห็นบัตรที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยครับ แต่ว่า
นี่ถูกดำเนินคดีหมดไหมฮะ
ก็คงใครที่เกี่ยวข้องก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะกล่าวหาในเรื่องของการ ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน ครับ แล้วก็ถ้าตรงนี้เชื่อมโยงกับคดี วันนี้ท่านจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะท่านผอ.ศูนย์ แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้รวมคดี 85 คดีที่เราเจอ ในเคส ID ก่อนหน้านี้ให้มาเป็นคดีเดียวกัน นะครับ เมื่อเรารวมแล้วก็จะมีการแจ้งความในข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วก็การเป็นอาชญากรรมข้ามชาติกับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ผมกำลังสั่งขยายผลเพื่อติดตามตัวพนักงานมาทำการสอบสวน ว่าเขามาทำหน้าที่ที่เนี่ยในหน้าที่อะไรถูกหลอกลวงหรือเปล่าหรือเป็นเหยื่อหรือการที่คุณสมัครใจมาทำงานซึ่งรู้อยู่แล้วว่านี่คือการพนันชนิดหนึ่งในการที่หลอกลวงพี่น้องประชาชน และต้องถูกบังคับไหมว่าต้องได้ยอดเท่าไหร่กี่คนเพื่อได้บัตรประชาชนดีมาเพื่อประกอบให้ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของชุดคนจีน2บอสนี้นำไปใช้จ่ายนำไปใช้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนขอประชาสัมพันธ์จริงๆนะครับว่าตอนนี้มันมีทุกรูปแบบในการกลโกงในการออกอุบายของชาวต่างชาติซึ่งมาประกอบธุรกิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งบัตรประชาชนของพี่น้องประชาชนทุกท่านในเมืองไทยเราเนี่ยแล้วนำมาหลอกท่านต่อเพราะฉะนั้นน่ะอุบายต่างๆไม่ว่าจะหลอกเล่นการพนันหลอกให้แจ้งชื่ออะไรที่ได้รางวัลเล็กน้อยไดร์เป่าผมนะครับเสื้อหรือเป็นบัตรท่องเที่ยวบัตรเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้ได้มาของข้อมูลของท่านขอให้ท่านทุกท่านช่วยโปรดระวังนะครับเราป้องกันภัยตัวเองโดยการที่เตือนสตินะครับว่าอย่าเชื่ออย่ากดอย่าโอนเหมือนกันนะครับอาจจะหลอกถึงเรื่องการที่ให้โอนเงินจากบัญชีก็ถูกดูดจากบัญชีได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นแจ้งเตือนทุกช่องทางพวกนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ด้วยอย่างขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยขอช่วยแจ้งด้วยนะครับ
ไอ้ 88,000 คนเนี่ย ข้อมูลเนี้ยมันรั่วไหลไปถึงไอ้โอริโอที่ภาคหนึ่งด้วยไหม
กำลังประสานงานในการเชื่อมต่อข้อมูลกันอยู่
เพราะว่าไอ้โอริโอเนี่ยมันบอกว่ามันเอาจากบริษัทเอกชนไอ้ตรงเนี้ยมีข้อมูลไหม
นะครับ เดี๋ยวตรวจสอบขยายผลส่วนนี้ต่อนะ
และไอ้ส่วน 88,000 เนี่ยมีการนำไปใช้นำรายชื่อไปใช้ในทางธุรกิจไอ้ ทุจริตบางอย่าง
ในเบื้องต้นนี้ใช่ไหมขออนุญาตตรวจสอบทั้งหมดนี้ก่อนเพราะวันนี้เพิ่งเจอว่ามีการใช้แบบนี้นะครับก็ต้องเรียกผู้เสียหายแต่ละรายมาสอบถามนะครับสอบสวนเบื้องต้นนี้ให้ขยายผลในส่วนนี้นะครับให้เรียบร้อย
รายชื่อผ่านแบบโซเชียลออนไลน์
คือ 2บอสเนี่ยมาคุมที่นี่เองมาปฏิบัติการที่นี่เองข้อมูลที่ได้ก็อยู่ที่ห้องนี้แหละครับแล้ว2บอสนี่ก็เอาไปใช้กับลูกทีมอีกชุดหนึ่งที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ส่งผ่านออนไลน์ไปเลยไหมครับ
ไม่ครับมารับที่นี่เลย
เป็น paper อ๋อ
เขาเรียกว่าลดขั้นตอน
ที่ออฟฟิศเนี่ย ครับมารับที่นี่
เขาไม่จำเป็นต้องไปซื้อ กับนายหน้า เขาเป็นตัวใหญ่ที่นู่นก็มาเปิดที่นี่เลยลดขั้นตอนก็ประหยัดต้นทุน
แล้วรายชื่อเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่นี่ไหม หรือว่ามันถูกส่งไปแล้ว 88,000 เนี่ย
ก็อยู่ในกลุ่มของในรายชื่อของ2บอสนี้แล้วที่ถูกจับไปเนี่ยครับ ตอนนี้เราจับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2 ตัวนี่นะครับเพราะฉะนั้นรายชื่อที่เขาออฟฟิศที่ทำงานเพื่อได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยก็อยู่ที่2บอสนี้แล้วนะครับซึ่งนี่กำลังขยายผลว่าในรายชื่อทั้งหมดเนี่ยถูกเอาไปใช้กี่รายนะครับเราจะแจ้งให้ทางผู้เสียหายเนี่ยได้รับทราบว่าเขาถูกนำไปใช้อย่างไรบ้างหรือมีคอลเซ็นเตอร์โทรไปหาเขาหรือยังเพราะแจ้งเบอร์โทรศัพท์เขาด้วยถูกไหมครับก็จะติดต่อประสานงานกันตรงส่วนนี้ครับ ผมให้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับก็คือประชุมกันมาเนี่ยประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับก่อนคำสั่งของท่านผบ.ตร.นะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยกำชับปฏิบัติอย่างยิ่งนะครับเพราะเราเกรงว่าความเสียหายจะเกิดแผ่เป็นวงกว้างสำหรับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับเพราะหลงเชื่อง่ายๆมอบ ID บัตรนะครับมอบบัตรประชาชนเลขบัตรให้ลั่นหลังบัตรให้บอกเบอร์โทรศัพท์บอกถิ่นที่อยู่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาคนไปใช้ในทางที่